จะมือใหม่หรือมือโปร ก็ขับคันนี้ได้หมด ก็นี่มันรถนะคะ
เราคัดสรรรถที่ประกาศขายที่มีราคาเหมาะสม และวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของผู้ขายในเบื้องต้นให้คุณแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
เปิดตัวคันแรกด้วยเปโย สี่ศูนย์หก ครับ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัวนอกแท้มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ เครื่องเดิม สองพัน ซีซี เกียร์ออโต้ เปลี่ยนนิ่มไม่รอร้อน เลขไมล์น้อย เก้าหมื่น กิโล อันนี้ก็ลองไปพิสูจน์กันดูนะครับ ก็มีวิธีตรวจสอบได้หลายอย่างครับ ก็ถ้าใครดูช่องนี้มานานก็อาจจะเคยเห็นผมเขียนคลิปในคลิปส่วนที่อยู่ท้ายคลิปเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการดูรถเรื่องของไมล์นะครับ หรือไม่ก็ไปดูใน playlist ครับ เรื่องของการกอไมล์อะไรพวกนี้ เราศึกษากันให้หมดแล้วเราจะพอรู้ครับว่าจะต้องดูยังไงนะครับ เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มไม่รอร้อน ไม่เคยติดแก๊สครับ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้นก็ไปตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งครับ ช่วงล่างยังดีไม่ดัง ตัวถังเดิมบางไม่มีชน แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ เอกสารพร้อมโอน ภาษีปี หกเก้า ครับ ราคาที่ของเปิดไว้ สามหมื่นแปดพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ดูเล่มผ่านวิดีโอคอลก็ดูรายละเอียดให้ครบถ้วนทุกหน้านะครับ ค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่ง เจ้าของเขาเปิดราคาไว้ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทครับ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันดูนะครับ คันนี้อยู่กระทรวงสาธารณสุขนนทบุรีครับ ไปดูรถและตรวจสอบรถให้เรียบร้อยแล้วเท่านั้นค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปครับ มาดู Volvo วี สี่สิบ ครับ ก็เป็นแวนคันเดียวในคลิปนี้นะครับ เป็น สองจุดศูนย์ รถปี สองพัน ครับ เครื่อง สองพัน ซีซี เกียร์ออโต้ สีเทา ระบบน้ำมันล้วน เคยติดแก๊สหรือติดแก๊สหรือเปล่า อันนี้ต้องตรวจสอบเหมือนกันนะครับ กระจกไฟฟ้า ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด วี Work ครับ รถมีเล่มเอกสารพร้อมโอน ปีภาษีไม่ได้บอกสอบถามหรือดูในเล่มดูครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นครับ เราจะรู้ว่ารถมีจริงหรือไม่เป็นอันดับแรกกันนะครับ จากนั้นขอได้ก็ตรวจสอบรถผ่านวิดีโอคอลตรวจสอบเล่มผ่านวิดีโอคอลดูให้ครบทุกหน้าครับ เสร็จแล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาเจ้าของเขาเปิดไว้ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ หลังจากที่ดูรถตรวจสอบรถตัวจริงและเอกสารตัวจริงครบถ้วนกันแล้ว แล้วก็โอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ มาดู Honda Accord ครับ คันนี้เป็นไฟท้ายสองก้อนนะครับ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ เกียร์อัตโนมัติ รถสภาพดี สีสวยไม่เท่าในรูป อันนี้ยอมรับเลยครับ เออดีนะครับ เพราะว่านานๆทีถึงจะมีเจ้าของที่ขายรถแล้วบอกอย่างนี้ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าสวยครับ ก็อย่างที่เคยบอกอยู่บ่อยๆครับสีต้องไปดูรถตัวจริงนะครับ เพราะกล้องถ่ายมาจากมือถือซึ่งมี เอ ไอ ครับ ดังนั้นส่วนใหญ่จะสวยกว่าครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากที่ถ่ายรูปแล้วออกมาไม่สวยเท่าตัวจริงครับ ฟังข้อมูลต่อครับ เครื่องยนต์ดี เหมาะสำหรับเดินทางไกล กระจกไฟฟ้า เบาะไฟฟ้า แอร์เย็นฉ่ำ มีคาร์เพลย์ หน้าจอ แอล ซี ดี ภายในห้องโดยสารสะอาดและสวยงาม เอกสารพร้อมโอน นัดหมายดูรถและทดลองขับได้ เจ้าของระบุไว้งั้นก็ไปทดลองขับเลยนะครับ รถทุกคันควรจะต้องขอทดลองขับครับ แต่อันดับแรกขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ เราจะรู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่กันก่อนเป็นอันดับแรกครับ เสร็จแล้วค่อยดูรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลดูเล่มผ่านวิดีโอคอลติดแก๊สเคยติดแก๊สหรือไม่อะไรยังไงก็ดูให้ครบทุกหน้าครับ จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงครับราคาเจ้าของก็เปิดไว้ ส มหมื่นห้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถคันนี้อยู่จังหวัดหนองคายครับ อยู่แถวนั้นสนใจแวะไปดูครับ ตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปครับ มาดู Nissan Sunny ครับ เป็น Neo ปี สองพันหนึ่ง นะครับ คันนี้ข้อมูลเจ้าของเขียนไว้เพียงว่าเบนซิน เกียร์อัตโนมัติ พร้อมขับตามสภาพเท่านี้เลยนะครับ ก็เขียนเยอะกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับ ปีภาษีไม่ได้บอกสอบถามหรือดูในเล่มดูรายละเอียดในเล่มผ่านวิดีโอคอลครับ ขอวิดีโอคอลเลยครับ จะได้รู้ว่ามีจริงหรือไม่เป็นอันดับแรกครับ แล้วก็ตรวจสอบรถและเล่มผ่านวิดีโอคอลตรวจสอบให้ละเอียดครับ แล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาเจ้าของก็เปิดไว้ สามหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ คันนี้อยู่จังหวัดพิษณุโลกครับ สนใจไปดูรถครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้เรียบร้อย ก่อนโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถ ติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปครับ เรามาดูคันสุดท้ายกันครับ Nissan Sunny Neo รถปี สองพันหนึ่ง ก็ปีเดียวกันกับคันเมื่อตะกี้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เข้านิ่ม ใช้น้ำมันล้วน แต่ไม่ได้บอกว่าติดแก๊สหรือเคยติดแก๊สหรือเปล่านะครับ ก็ต้องไปตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ กระจกไฟฟ้าขายตามสภาพขับได้ แอร์เย็นฉ่ำแม็กยางดี สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย เล่มชุดโอนครบ ย้ำขายตามสภาพ เจ้าของเขียนไว้อย่างนี้นะครับ ก็ขอวิเคราะห์ตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เป็นลำดับแรก ขอไม่ได้ข้ามไปก่อนเลยครับ ไปรอดูคันใหม่ ก็ได้ก็ตรวจสอบรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลตรวจสอบเล่มผ่านวิดีโอคอลครับ ราคาเจ้าของก็เปิดไว้ สองหมื่นแปดพัน บาทครับ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ เราจะได้รู้ว่ารถสภาพยังไง มีงานเก็บอะไรบ้าง แล้วก็มาต่อรองกันดูครับ คันนี้อยู่จังหวัดสระแก้วครับ ท่านไหนอยู่ใกล้แถวนั้นสนใจก็แวะไปดูครับ ไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ทำสัญญากันที่หน้ารถครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปครับ เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Nissan Sunny Neo ที่เป็นเกียร์ออโต้กันครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง สิบถึงสิบสอง กิโลลิตร นอกเมือง สิบสามถึงสิบห้า กิโลลิตร เฉลี่ยแล้วโดยรวมก็จะประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลลิตร ใครมองหา Neo ไว้ใช้งานอยู่ก็เก็บข้อมูลเอาไว้ประกอบการพิจารณาเลือกซื้อรถกันดูการตัดสินใจกันดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันครับ เรื่องรถแล้วก็ทิปเทคนิคต่างๆที่จะมาเสริมเพิ่มเติมกันให้ครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ความรู้นี้ดี ก็ฝากส่งต่อไปให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักเพื่อที่ให้เขาได้รับทราบรับรู้ในส่วนนี้กันด้วยนะครับ